สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่โชว์รูม Honda สุโขทัยนะครับวันนี้ตนุจะพามาดูนะครับ ในส่วนของตัว Honda City ใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องของอัตราเร่งในส่วนของเรื่องของการประหยัดน้ำมันกันนะครับสำหรับ Honda City ใหม่ตัวนี้นะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.0 ลิตรเทอร์โบนะครับมีแรงม้าสูงสุดที่ 122 แรงม้านะครับที่ 5,500 รอบต่อนาทีและให้แรงบิดสูงถึง 173 นิวตันเมตรนะครับตั้งแต่ 2,000 รอบจนถึง 4,500 รอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันนะครับว่าแรงม้าเยอะขนาดนี้นะครับ แรงบิดสูงขนาดนี้จะให้อัตราเร่งที่ดีไหมนะครับแล้วก็จะแฝงไว้ด้วยความประหยัดอย่างที่ได้ทดสอบกันไว้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวตามตนุไปเลยครับผม ลำดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันกันก่อนเลยนะครับเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตนุอาจจะลองวิ่งรถประมาณสัก100กิโลนะครับแล้วลองดูว่า100กิโลเนี่ยเราจะใช้น้ำมันไปประมาณสักกี่ลิตรนะครับเพื่อเปรียบเทียบในส่วนของตัวอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลองดูเรื่องในส่วนของเรื่องอัตราเร่งนะครับจาก0ถึง100กันด้วยนะครับว่ารถคันนี้มีอัตราเร่ง เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับตนู reset trip ไมล์นะครับให้เป็น0แล้วนะครับแล้วก็เลขไมล์ด้านบนนะครับจะเป็น10กิโลนะครับตอนนี้เราเติมน้ำมันกันเต็มถังเรียบร้อยแล้วตนูกะว่าจะวิ่งประมาณสัก100โลบวกอาจจะบวกลบนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวลองมาดูมาเติมน้ำมันกันอีกทีหนึ่งว่าเราใช้เลขไมล์ไปประมาณขนาดนี้เราวิ่งประมาณขนาดนี้เฉลี่ยแล้วเนี่ยจะได้น้ำมันกี่กิโลลิตรกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ ตนูจะลองทดสอบในสภาวะการใช้งานจริงให้เหมือนใกล้เคียงกับการใช้งานจริงมากที่สุดนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะวิ่งผ่านชุมชนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปออกวิ่งเส้นบายพาสข้างนอกนะครับเพื่อทดสอบอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งเอาให้ใกล้เคียงกับการใช้งานประจำวันมากที่สุดนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าในส่วนของความเร็วถ้า City เดิมเราใช้ความเร็วที่ประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย รอบเครื่องยนต์เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก 2,000 รอบแต่ว่าในส่วนของตัว City ใหม่นะครับด้วยเทคโนโลยีของเครื่องยนต์ที่ทันสมัยขึ้นความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,800 รอบนะครับซึ่ง อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยของรถ City คันนี้ครับมันจะทำได้ดีกว่าคือมันจะประหยัดกว่า City เดิมนั่นเอง นะครับหลังจากที่ทดลองขับกันมาเนี่ยก็เดี๋ยวถึงปั๊มเนี่ยน่าจะ100 โลพอดีเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าใช้ระยะทางไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ100 กิโลอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงจะเป็นเท่าไหร่ไปดูกันนะครับเราจะถึงปั๊มน้ำมันกันละนะครับ น่าจะ100 กิโลพอดีเป๊ะๆนะครับถือว่าค่อนข้างแม่นทีเดียวเชียวหลังจากที่เราไปทดสอบกันมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราใช้น้ำมันไปกี่ลิตรนะครับ100 กิโลนะครับ100 กิโลนะครับใช้น้ำมันไป 4.85 ลิตรนะครับเฉลี่ยแล้วนะครับประมาณ 20.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม วิ่งไป100 กิโลนะครับเราเติมน้ำมันไป120 บาทนะครับก็เท่ากับว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราใช้น้ำมันกิโลละบาท20 สตางค์นะครับบาท20 สตางค์ถือว่า ถูกมากๆนะครับถูกมากๆไม่มีถูกกว่านี้อีกแล้วนะครับจะเกือบพอๆกับรถติดแก๊สเลยนะครับเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของเรื่องของตัวอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ